สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Miss Q นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องหน่วยประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ ร่างกายของเรานะคะมีอวัยวะภายในและภายนอกนะคะ เป็นส่วนประกอบของร่างกายของเรานะคะ ที่จะใช้ทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าคนเรามีประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ เพื่อรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
Rock.
ก้อนหิน
Orange.
ส้ม
Lemon.
มะนาว
Chocolate.
ช็อกโกแลต
Flower.
ดอกไม้
ดวงตาของเรานะคะทั้งสองข้างนะคะ เราใช้สำหรับจะมองเห็นนะคะ สิ่งต่างๆ รับรู้ทิศทางต่างๆนะคะ จะทำให้เราเดินนะคะ เดินได้ตรงทางนะคะ ไปทางซ้ายหรือว่าไปทางขวานะคะ ค่ะมือของเรานะคะ ใช้หยิบจับของต่างๆนะคะ ให้เรารู้รู้สึกถึงสิ่งต่างๆ เช่น เมื่อเราจับก้อนหินนะคะ เราจะรู้สึกว่าแข็งนะคะ และเมื่อเราจับส้ม เราก็จะรู้สึกว่านิ่มนะคะ ลิ้นนะคะ ลิ้นที่อยู่ในปากของเรานะคะ เราใช้สำหรับชิมรสชาติค่ะ เช่น เมื่อเราหยิบมะนาวขึ้นมานะคะ เราจะกินมะนาว เราจะรู้สึกรสชาติเปรี้ยวนะคะ และเมื่อเราชิมช็อกโกแลตนะคะ เราจะรู้สึกว่าหวานมากเลยค่ะ มีรสชาติหวานหอมนะคะ จมูกของเรานะคะ เราจะไว้ใช้ดมกลิ่นต่างๆนะคะ เช่น เมื่อเราดมดอกไม้นะคะ จะทำให้เรารู้สึกว่าหอมนะคะ หูของเราทั้งสองข้างนะคะ เราจะได้ยินเสียงต่างๆนะคะ เราจะรับรู้ถึงเสียงดังนะคะ แล้วก็เสียงเบาค่ะ เช่น เวลาเสียงที่เราพูดนะคะ เราจะรู้สึกฟังแล้วได้ยินเป็นเสียงเบานะคะ แต่ถ้าเราจะฟังเสียงฟ้าผ่าดังเปี้ยง เราก็จะรู้สึกว่าเสียงดังมากเลยค่ะไงบ้างคะเด็กๆ เราพอจะทราบกันแล้วนะคะ ว่าหน้าที่ต่างๆของร่างกายของเรานะคะ ก็คือหูคือการได้ยินนะคะ การมองเห็นก็คือตาของเราเองนะคะ การดมกลิ่นเราก็ได้จากจมูกนะคะ การชิมรสก็คือลิ้นของเรานั่นเองนะคะ แล้วมือของเรานะคะจะใช้จะใช้สัมผัสสิ่งต่างๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะให้เด็กๆวาดภาพประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ เช่น ตา หู จมูก ลิ้นของเรานะคะ แล้วก็มือนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมส่งให้คุณครูประจำชั้นของตัวเองนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย